สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเพจ Cooking by Wariphin ในเมนูง่ายๆ คือ เห็ดเข็มทองผัดเลือดไก่นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเห็ดเข็มทอง กระเทียมสัก2หัวนะคะ หัวประมาณนี้ ต้นหอมแล้วก็เลือดไก่วันนี้เราจะใช้เลือดไก่2ชิ้นนะคะ เราไปดูวิธีทำกันแบบง่ายๆกันเลยค่ะเห็ดเข็มทองของเราไปตัดโคนออกแล้วมาฉีก เป็นชิ้นๆลักษณะอย่างนี้นะคะ เตรียมไปผัด เลือดไก่เรามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยค่ะ ใส่กระเทียมสับหรือตำก็ได้ลงไปเลยนะคะ เห็ดเข็มทองผัดเลือดหมูเลือดไก่แบบง่ายๆค่ะ อาหารทำง่ายๆแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยค่ะ ใส่น้ำมันแต่เล็กน้อยแต่พอดีนะคะเพื่อสุขภาพค่ะ อันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เมื่อได้กระเทียมเจียวลักษณะอย่างนี้ใส่เลือดไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดเบาๆเลือดไก่ของเราจะได้ไม่เละนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย จะหมดแล้ว ประมาณ2ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายประมาณ2ช้อนชาค่ะผงรสดี1ช้อนชาค่ะ Wariphin จะใส่น้ำ ร้อนนะคะ ลงไปเพื่อให้ผักของเราพอมีน้ำสุกๆค่ะ อยากให้ผักของเรามีน้ำสุกๆใส่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเห็ดของเราก็จะมีน้ำซึมออกมา รอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อเลือดไก่ของเราสุกได้ที่แล้ว เราจะมาใส่เห็ดเข็มทองของเราลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ หมดพอดีเลย ผัดให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าแห้งเติมน้ำร้อนไปอีกเล็กน้อยนะคะ เป็นครึ่งแก้วพอดีค่ะ จะได้พอมีน้ำขลุกๆ อ้าวหอมมากเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศไป1ลูกนะคะ เพื่อความสวยงามและคุณค่าทางอาหาร และรสชาติที่เปรี้ยวหวานเค็มค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติโอเคเลยค่ะ จืดเล็กน้อย เดี๋ยววาริพินขอใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียวไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวไปประมาณ1ช้อนชานะคะ เพิ่มรสชาติเค็มมาอีกนิดนึงค่ะ ความหวานได้แล้วค่ะ2ช้อนชาน้ำตาล นะคะ เราก็ผัดให้เข้ากัน เราก็จะได้ความเปรี้ยวเล็กน้อยจากมะเขือเทศ เราจะผัดให้มะเขือเทศสุกนิดหนึ่งเพื่อจะได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็ดเข็มทองผัดเลือดไก่เมนูง่ายๆแต่มากด้วยสารอาหารค่ะ เรามาใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็ดเข็มทองผัดเลือดไก่ของเรา เมนูง่ายๆ มากด้วยสารอาหารค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูเห็ดเข็มทองผัดเลือดไก่ หน้าตาสวยงามหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ เมนูง่ายๆทำกินกันนะคะ